แล้วมาทุกคนมาต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดนะและสิ่งที่พูดเนี่ยครับก็มาจากมือถือนะและฮันเตอร์ตัวแรกนะครับที่ทุกคนได้เห็นคือจะมีชื่อว่าโอเปร่าซิงเกอร์นั่นเองนะก็คือหน้าที่นักโอเปร่านั่นแหละและผู้รอดชีวิตคนนี้นะครับก็คือหน้าที่แอโร่แพนสหรือถ้าแปง่ายๆนะครับก็คือนักบินนั่นเองนะและผู้รลดาชีวิตอีกคนหนึ่งนะครับก็คือหน้าที่เชลิเดอร์แต่ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าคนนี้มันมีประเด็นอยู่ ตรงที่นามสกุลเนี่ยครับถ้าใครได้ดูคลิปล่าสุดของเราเนี่ยจะรู้ใช่ไหมว่าเขาแบรรีเยกับคนเนี้ยชิลเลเดอร์คนเนี้ยจะชื่อชื่อชื่อเนี่ยอะไ่เท่าไหร่แต่ว่านามสกุลเนี่ยนามสกุลเดียวกันเลยนะต้องบอกก่อนว่าตัวละครชิลเลเอร์เนี่ยครับผมคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับแมปสนุกไม่มากก็น้อยนะทุกคนและอันนี้นะครับที่ทุกคนเห็นตากเนี่ยก็คือแมปใหม่นั่นเองนะแมปนี้จะมีชื่อว่าแมปคอกมา้าอ่ะ คอกมาเนี่ยครับถ้าใครเล่นเนื้อเรื่องของตัวละครใหม่อย่างนักข่าวเนี่ยเราจะรู้นะว่าคอกม้าอันนี้จะเป็นคอกม้าที่ตัวละครที่มีชื่อว่าแมรี่แต่ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าคนละแมรี่กับบันเตอร์นะแมรี่เนี่ยครับจะเป็นแมรี่ที่เป็นภรรยาของเจ้าบอสโเ,เียนด์นนองที่เธอถูกทำดุ้คอตายอยู่ตรงคอกมา้าถ้าใครได้ดูเนี่ยครับจะรู้นะว่าคอกม้าเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจากคฤหาสน์โอเลียสนั่นหลยทุกคน คือคลิปนี้คือโอ้ยรีบก็รีบซึ่งเสียงเนี่ยครับผมลองฟังดูแล้วนะคือมันแย่มากทุกคนมันเป็นเสียงจากมือถือฉะนั้นผมต้องขอโทษทุกคนก่อนนะว่าเสียงมันเนี่ยมันอาจจะมีแบบเสียงแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันนี้ต้องขอโทษจริงๆเราจะทำทำไมก่อนประเด็นอ่ะทุกคนไว้เจอกัน